ระวังนะ เงินที่หามาแสนลำบาก จะอันตรธานหายไปไม่รู้ตัว เพราะโจรออนไลน์จ้องเล่นงานเราอยู่ สวัสดีค่ะพบกันใน Digital Thailand กับเอิญ Panraphee ภัยออนไลน์เนี่ยก็ยังมีกันอยู่เรื่อยๆ อย่างต่อเนื่องนะคะ แล้วก็มีสารพัดวิธีที่มาปล้นเงินของเรากันได้ อย่างที่เราก็เคยเห็นเป็นข่าวกันมามากมายแล้วนะคะ แล้วก็มีการเปลี่ยนวิธีอัปเดตกันมาเรื่อยๆ ค่ะ พอเรารู้ทันวิธีเก่า เขาก็เปลี่ยนวิธีใหม่มา งั้นวันนี้เรามาอัปเดตกันหน่อย ถึงภัยออนไลน์ที่เราจะต้องระมัดระวังตัวกันในตอนนี้ไตรมาส 2 ปี 2566 นะคะว่ามีอะไรกันบ้าง จะได้ระมัดระวังป้องกันกันได้ถูกค่ะ เริ่มกันที่ภัยแรกที่หลายๆ คนคิดว่าไม่มีอะไร แต่จริงๆ แล้วเรากำลังเปิดประตูให้โจรเข้ามาสู่เครื่องของคุณ โอ้โหยุคนี้นะคะ คนชอบไปนั่งตามร้านกาแฟ ไปนั่งตามร้านต่างๆ หรือที่สาธารณะ แล้วก็ใช้ Wi-Fi ฟรีค่ะ
ครับ
ทีนี้เนี่ย
ครับผม
คำถามก็คือไอ้ Wi-Fi ฟรีทั้งหลายเนี่ยทั้งฟรีทั้งไม่ฟรีเลยก็ได้ที่เป็น Wi-Fi สาธารณะที่อยู่ในที่สาธารณะทั่วไปเนี่ยนะคะ
ครับ
หรือแม้แต่ตามร้านต่างๆ ที่เราเจอ มันปลอดภัยแน่หรือเปล่าคะ
คำถามคือคุณรู้ได้ไงว่า Wi-Fi ตัวนั้นน่ะที่มันปล่อยชื่อออกมาตามนั้นเนี่ยมันเป็นของหน่วยงานนั้นจริง หรือของร้านค้าร้านนั้นจริง
ค่ะ
หรือเป็นใครก็ไม่รู้ที่เปิดคอมพิวเตอร์ขึ้นมาแล้วก็ปล่อยสัญญาณ Wi-Fi ออกมาตั้งชื่อแบบนั้นขึ้นมา
อืม
เราบอกไม่ได้เลยนะฮะ
ค่ะ
คือถ้าเกาะตัวจริงของหน่วยงานจริงมันก็แล้วไป เขาก็สามารถเห็นแทบจะทุกอย่างที่เราทำการสื่อสารตรงนั้นไป หลายคนก็ที่มีความรู้หน่อยนะฮะเขาอาจจะบอกว่าอาจารย์มันจะเห็นได้ยังไง เดี๋ยวนี้เขามี HTTPS อาจารย์รู้จักเปล่า เขาเข้ารหัสกัน ก็เรียนแบบนี้เลยครับ HTTPS ก็ถอดได้ครับผม
อา
นะฮะ ที่เข้ารหัสมาก็ถอดได้นะครับ เพราะฉะนั้นอย่าได้ไว้ใจ เมื่อคุณอยู่ใน Wi-Fi ของเขาแล้วเนี่ย เหมือนกับคุณอยู่ในมือเขาอะนะครับ เพราะฉะนั้น transaction หรือว่า traffic ทุกอย่างที่มันวิ่งเนี่ย มันวิ่งผ่านเครื่องของเขา ก็อยู่ที่เขาจะเป็นตัวกลางนะครับ ทำ attack ต่างๆนะ ที่หลายคนก็ชื่อทางเทคนิคเขาเรียก man in the middle attack ก็คือทำเป็นตัวกลาง ก็คือว่า A กับ B คุยกันเนี่ยนะครับ คุยกันปกติเนี่ย แต่ว่าพอมันมี man in the middle โผล่มาอยู่ตรงกลาง ก็คือคนที่เขาปล่อยสัญญาณ Wi-Fi มาตรงเนี้ย ก็คือทุกสิ่งอย่างคุณก็ต้องไปผ่านเขาอะ เขาก็เห็นทุกอย่าง นะครับ แล้วบางอย่างบางทีเนี่ยไม่ใช่แค่เห็นอย่างเดียว เขาสามารถเปลี่ยนแปลงข้อมูลที่ส่งผ่านระหว่างทางตรงนี้ได้เช่นเดียวกัน
ค่ะ ก็ถ้าเปรียบเทียบง่ายๆเนี่ยก็เหมือนเรากำลังจะส่งอะไรสักอย่างไปหาปลายทาง แต่มีคนที่มาแทรกอยู่ตรงกลาง แล้วเขาก็เห็นทุกอย่างที่เราส่งไปจนถึงปลายทางเนี่ยนะคะ
ใช่ครับ
ซึ่งวิธีการป้องกันในเรื่องนี้จริงๆแล้วก็ไม่ได้ยากอย่างที่คิดนะคะ ก็เพียงแค่เวลาที่เราไปตามที่สาธารณะ หรือว่าไปนั่งตามร้านกาแฟเนี่ยก็หลีกเลี่ยงการใช้ Wi-Fi สาธารณะ แล้วก็หันมาใช้เน็ตมือถือที่เป็น 4G 5G ดีกว่าค่ะ อาจจะเปลืองขึ้นอีกนิด แต่ก็ปลอดภัยยิ่งขึ้นนะคะ ซึ่งตัวเอิญเองเนี่ยเอิญก็ใช้วิธีนี้มาโดยตลอดค่ะและภัยต่อมาที่ไม่พูดถึงไม่ได้เลย เพราะว่าก็เกิดเป็นข่าวกันมาเป็นประจำก็คือจู่ๆก็โดนดูดเงินออกไปจากบัญชี ซึ่งเราก็เคยพูดถึงเรื่องของวิธีการป้องกันกันไปบ้างแล้วนะคะ แต่ตอนนี้เรามาดูกันหน่อยดีกว่าค่ะว่า มันเกิดขึ้นได้จากอะไรบ้างที่ทำให้เงินหายออกจากบัญชีได้ ซึ่งมันก็มาจากหลายช่องทางเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นจากแอปจากไลน์หรือว่าจากข้อความไปดูกันค่ะ หลักการที่จะทำให้เงินออกจากบัญชีเราได้โดยที่เราไม่รู้ตัวเนี่ย มันจะมีอะไรกันได้บ้างนะคะ
ตอนนี้ส่วนใหญ่คนก็จะใช้เรื่องของ mobile banking เนาะที่เป็นแบบ mobile application ที่ติดตั้งในโทรศัพท์มือถือนะครับไปไหนก็ใช้วิธีการโอนนะฮะสแกน QR code อะไรเงี้ยมันง่ายนั้นเอาโฟกัสที่ตัวนี้ก่อนเงื่อนไขในการที่เงินโอนออกจากแอปพลิเคชันนะ mobile banking แบบนี้ได้เนี่ยนะครับมันก็ต้องมีการลงทะเบียนก่อนถูกไหมฮะเราติดตั้งแอปของธนาคารเสร็จปุ๊บเราต้องมีการยืนยันตัวตนลงทะเบียนก็คือสิ่งที่ธนาคารเขาจะจดจำก็คือ1คือเครื่องนี้ผูกบัญชีนะในการผูกบัญชีก็ต้องมีการยืนยันตัวตนใช่ไหมครับบางทีก็มีกดเลข13หลักอะไรต่างๆพวกนี้ใช่ไหมครับเลขบัญชีเพื่อที่จะผูกบัญชีนั้นๆเนี่ยเข้ามากับแอปแล้วก็มือถือเครื่องนั้นสังเกตมันจะมีองค์ประกอบครับ1เครื่องละสำคัญคือเครื่อง2ตัวบัญชีแล้วก็การยืนยันตัวตนพอมิจฉาชีพเขารู้ถึงเงื่อนไขตรงนี้ใช่ไหมครับเขาก็จะทำอะไรก็ตามเพื่อให้ได้มาทั้งหมดนี้ส่วนใหญ่ก็จะเป็นการติดตั้ง
ค่ะ
malware นะครับหรือไวรัสอะไรบางอย่างนั่นนะครับลงมาที่เครื่องเราบางทีเขาก็เรียกว่าเป็นฟีเจอร์แบบ key locker key locker ก็คือเข้ามาดูว่าเรากดอะไรลงไปบ้างเพราะฉะนั้นสิ่งที่เรากดลงไปไม่ว่าจะเป็น pin code username password เขาก็จะได้ไปหมดนะครับแล้วสิ่งที่สำคัญอีกอันนึงก็คือส่วนที่มันจะเป็นซอฟต์แวร์ที่เอามาทำในลักษณะของ remote control นะหรือว่า remote access นะครับคือ remote control เนี่ยมาติดตั้งเพื่อที่จะเหมือนกับโทรศัพท์มือถืออยู่ในมือเขาเลยทีนี้ถ้าเกิดว่าเป็นแบบที่เป็น online banking ธรรมดาเนาะ internet banking เนี่ยมันจะ
อาจจะใช้ผ่านคอมพิวเตอร์เข้าทางเว็บเบราว์เซอร์อย่างเงี้ยค่ะ
ใช่อันนี้มันก็จะไม่มีการจำเครื่องละมันก็จะเป็นแค่แบบ username password เป็นหลักละนะครับจะมีมากไปกว่านั้นอีกหน่อยก็คืออาจจะมีเรื่องของการใช้ OTP นะครับในกรณีที่ user มีการตั้งรหัสผ่าน2ชั้น OTP ที่ธนาคารส่งมาเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะส่งมาทาง SMS พอถ้าเกิดเครื่องมือถือของเราติด malware เอาไว้เนี่ยแล้วเขามอนิเตอร์คือสามารถเข้าไปดู SMS ได้นะเวลาที่แบงก์ส่ง OTP มาแฮกเกอร์ก็จะได้ OTP ไปด้วยและเพราะฉะนั้นเขาก็ใช้ username password บวกกับ OTP เข้าไปล็อกอินที่หน้าจอแล้วก็ใช้งานบัญชี Internet Banking ของเราได้เลยประมาณนี้ครับ
ถ้างั้นก็คืออย่างกรณีถ้าเป็น internet banking ทำผ่านคอมพิวเตอร์ผ่านเว็บเบราว์เซอร์แบบนี้นะคะที่ยังไม่ใช่แอปพลิเคชัน
ครั บ
mobile banking บนมือถือก็จะต้องมี
อืม
username password แล้วก็
อืม
OTP
ครับ
ซึ่งถ้าได้3สิ่งนี้ไปก็มีโอกาสที่จะเข้าไปทำธุรกรรมแทนเจ้าของบัญชีได้เลยแล้วก็อาจจะมีข้อมูลส่วนตัวนิดหน่อยพอรู้ว่าชื่อใครบัญชีอะไรแบบนี้นะคะ
ใช่ ครับ ครับ
นี่ก็คือหลักการของการที่จะทำให้เงินออกจากบัญชีเราได้เนี่ยมันจะต้องมีอะไรบ้างคราวนี้มาดูวิธีของคนร้ายกันค่ะว่าเขาจะมีวิธีอะไรกันบ้างที่จะทำให้เงินเนี่ยสามารถออกจากบัญชีเหยื่อได้
ครับ ครับ ก็ จริงๆก็กลับไปตรงที่เงื่อนไขเมื่อสักครู่นี้นะครับว่าเขาต้องได้ username password pin code
ค่ะ
แล้วก็บวกกับเรื่องของการควบคุมเพราะฉะนั้นการที่ได้มา ด้วยสิ่งต่างๆเหล่านี้นะครับเขาก็จะทำผ่านหลากหลายวิธีนะที่เขาเรียกว่าเป็น social engineering social engineering ก็คือมาอำมาหลอกนะมาพูดมาคุยนะครับรวมถึงหลอกให้เราดาวน์โหลดอะไรบางอย่างเพื่อจะติดตั้งที่เครื่องเราเพราะว่าพอดาวน์โหลดติดตั้งเสร็จปุ๊บเนี่ยมันก็จะสามารถเข้าไปค้นเข้าไปคุยไอ้พวกรหัสผ่านที่เราเซฟเอาไว้นะครับหรือว่ารหัสผ่านอื่นๆนะฮะ
ค่ะ แล้วพอคนร้ายหลอกให้เราติดตั้งแอปปลอมที่แฝงมัลแวร์ได้สำเร็จ จากนั้นคนร้ายก็สามารถที่จะมาทำอะไรกับเครื่องเราก็ได้ค่ะ อย่างที่เราได้เห็นเป็นข่าวมาก่อนหน้านี้ที่เหยื่อคุยไลน์กับคนร้าย แล้วก็กดรับลิงก์ไป แล้วหลังจากนั้นเงินก็หายออกจากบัญชี ซึ่งนี่ก็เป็นข่าวที่เคยเกิดขึ้นนะคะ เจ้าของบัญชีถูกดูดเงินไป 1.4 ล้าน โดยผู้เสียหายได้รับสายจากมิจฉาชีพที่โทรเข้ามาอ้างเป็นเจ้าหน้าที่กรมสรรพากร เพื่อแจ้งเรื่องค้างภาษีพร้อมกับส่งลิงก์มาให้กดทางแชทไลน์นี่ก็เป็นอุทาหรณ์นะคะ ให้เราต้องระมัดระวังตัว ไม่ว่าใครจะส่งลิงก์มาให้เรากดดูก่อนนะคะว่าส่งมาจากใคร ถ้าดูไม่น่าไว้วางใจ ก็อย่ากดลิงก์เหล่านั้นดีกว่าค่ะ ซึ่งเดี๋ยวนี้ทางธนาคารเองเขาก็มีการอัปเดตแอปพลิเคชันของธนาคารให้มีความปลอดภัยกันมากยิ่งขึ้นนะคะ อาจจะใช้งานยากขึ้นอีกนิดนึง หรือว่ามีขั้นตอนเพิ่มขึ้นอีกหน่อย แต่ก็เพื่อความสบายใจของทุกคนค่ะและทางป้องกันที่ดีที่สุดสำหรับเราทุกคนนะคะ ซึ่งอันนี้เราก็พูดกันอยู่บ่อยๆ ก็คือ การไม่คลิกลิงก์ที่ส่งมาจากใครก็ไม่รู้ ไม่ว่าจะส่งมาจากช่องทางไหนนะคะ จะมาจาก SMS มาทาง LINE ทาง Messenger หรืออีกสารพัดแอปที่เขาจะมีการส่งลิงก์มาได้ทางอีเมลเนี่ยก็อันตรายเหมือนกันนะคะ คือถ้าไม่รู้จักไม่แน่ใจว่าเป็นลิงก์จากใครไม่กดจะดีกว่าค่ะ แถมเดี๋ยวนี้นะคะ บางทีทำเนียนทำตัวเป็นธนาคารทำตัวเป็นหน่วยงานต่างๆ อันนี้ก็ยิ่งต้องพิจารณากันให้ดีๆ ยิ่งขึ้นไปอีกนะคะ และนอกจากการระมัดระวังการคลิกลิงก์แล้ว ก็ไม่ควรที่จะไปโหลดแอปที่อยู่นอก Store ก็คือไม่ได้อยู่ใน Play Store ไม่ได้อยู่ใน App Store ไม่โหลดก็จะปลอดภัยกว่านะคะ แล้วก็คอยหมั่นอัปเดต OS อยู่เสมอเพื่อที่จะได้มีการป้องกันที่อัปเดต และจะให้ดียิ่งขึ้น ก็ติดตั้งแอนตี้ไวรัสไว้บนมือถือของคุณผู้ชมกันด้วยนะคะ แต่ภัยออนไลน์ยังไม่หมดเพียงเท่านี้ค่ะ อีกหนึ่งการหลอกลวงยอดฮิตที่หลายๆ คนก็เจอกันอยู่ทั่วโซเชียลและตามอินเทอร์เน็ต ก็คือชวนทำงานบอกว่างานสบายรายได้ดี แล้วที่แท้มันมีอยู่จริงๆหรอ คุณผู้ชมเคยเจอประกาศแบบนี้กันบ้างไหมล่ะคะ ชวนทำอาชีพเสริมแพ็คสินค้า เช่นร้อยลูกปัด แพ็คหนังยาง แพ็คเทียนหอม สบู่ ต้องดูให้ดีๆเลยนะคะ เพราะว่าบางรายอาจจะเป็นหนึ่งในกลโกงที่มิจฉาชีพแฝงตัวเข้ามาก็ได้ ที่จะหลอกให้เหยื่อโอนเงินค่ามัดจำค่าอุปกรณ์ทำงานมาก่อน แล้วเขาถึงจะส่งสินค้าให้เราทำการแพ็คของ ซึ่งก็จะมีเรทราคาล่อตาล่อใจ เช่นยิ่งทำงานเยอะยิ่งได้เงินเยอะ แต่บางคนโชคร้ายไปกว่านั้นก็คือ โดนหลอกให้โอนเงิน แล้วก็เชิดเงินมัดจำค่าอุปกรณ์กันไปเลย เรื่องนี้กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน ได้แนะนำให้เราตรวจสอบข้อมูล เช็คว่าผู้จ้างมีการปฏิบัติตามกฎหมายของผู้ว่าจ้างก่อนหรือเปล่า หากไม่มั่นใจขอให้สอบถามได้ที่สายด่วน 1506 กด 3 นะคะ ยังไม่จบค่ะ คุณผู้ชมเคยเจอแบบนี้กันบ้างไหมคะ ชวนให้ลงทุน หรือว่ามาชวนให้ปั๊มยอดวิว หรือทำงานง่ายๆ แค่กดไลค์แลกกับผลตอบแทนที่มีมูลค่าสูง แบบนี้ระวังโดนหลอกนะคะ โดยมิจฉาชีพก็จะอ้างว่าตนเป็นบริษัทโปรโมทแอปพลิเคชันและทำสื่อออนไลน์ที่ทำสัญญากับ YouTube ครั้งแรกก็มักจะได้ผลตอบแทนจริง แต่พอครั้งต่อๆไปก็เริ่มให้เหยื่อลงทุนมากขึ้น มากขึ้น มากขึ้นเรื่อยๆ สุดท้ายไม่ได้เงินอย่างที่ตกลงไว้ แล้วก็มีผู้เสียหายหลายหมื่นคน เป็นมูลค่าความเสียหายรวมกันไม่ต่ำกว่าพันล้านบาทค่ะ แต่ว่าความน่ากลัวมันยังไม่จบเท่านี้สิคะ เพราะว่ามิจฉาชีพในรูปแบบนี้ยังคงหลอกลวงเหยื่อรายอื่นๆต่อไปเรื่อยๆ แต่ว่าย้ายช่องทางในการลงโฆษณาจากเพจ Facebook ไปลงโฆษณา Instagram แทน แล้วก็ยังอาจจะเจอในโซเชียลอื่นๆอีกด้วย แล้วคุณผู้ชมทราบไหมคะว่า ภัยออนไลน์อะไรเป็นภัยที่คนเจอกันมากที่สุด คำตอบก็คือการซื้อของออนไลน์นี่แหละค่ะ เราจะโดนหลอกไม่ว่าจะเป็นได้ของไม่ตรงปก ซื้อของโดยจ่ายเงินไปแล้วไม่ได้ของ หรือว่าได้ของไม่มีคุณภาพ เราก็มีทางที่จะพอช่วยเราได้ในเบื้องต้นนะคะสำหรับการเช็คก่อนโอน มี 2 เว็บไซต์มาแนะนำกันค่ะ เว็บแรก blacklistseller.com
วิธีการใช้งานก็ง่ายๆ เพียงแค่เข้าเว็บไซต์ blacklistseller.com แล้วก็คลิกที่คำว่าตรวจสอบบัญชีผู้ขาย จากนั้นก็เลือกกรอกข้อมูล จะเป็นเลขที่บัญชี ชื่อจริงหรือว่าเลขบัตรประชาชนก็ได้ จากนั้นก็กดที่ปุ่มค้นหาสีน้ำเงินอันนี้เลยนะคะ ถ้ามีข้อมูลขึ้นเป็นรายละเอียดสินค้าที่ถูกโกงจำนวนยอดเงินจำนวนครั้งที่ชื่อนี้ถูกแจ้งว่าโกง พร้อมกับระบุว่ามีโกงค่าอะไรไปบ้าง แบบนี้แปลว่าเป็นมิจฉาชีพเข้ามาหลอกเราชัวร์ๆนอกจากนี้เราสามารถเข้าไปดูหลักฐานที่คนอื่นๆถูกโกง พร้อมกับดูวันที่แจ้งเรื่องเข้ามาได้ด้วยนะคะ ว่าล่าสุดเขาโกงไปเมื่อไหร่ ทางเว็บไซต์ blacklistseller.com เป็นเว็บไซต์ที่ค่อนข้างตอบโจทย์ในเรื่องของการหาข้อมูลคนโกงที่ง่ายแล้วก็รวดเร็ว ถ้าเราลองเอาชื่อพ่อค้าแม่ค้าไปค้นหา แล้วพบว่ามีข้อมูลการโกง ก็ให้ถอยดีกว่านะคะ อย่าโอนเงินซื้อของเลย เตือนแล้วนะ
เว็บที่ 2 ที่ก็น่าสนใจไม่แพ้กันก็คือฉลาดโอน .com พิมพ์เป็นภาษาไทยแบบนี้ได้เลยนะคะ ซึ่งก็มีข้อมูลที่เชื่อถือได้
เพราะมีแหล่งข้อมูลจากกองกำกับการสืบสวน กองบังคับการนครบาล 8 กสทช สคบ และสำนักงานป้องกันและปราบปรามการฟอกเงิน นอกจากเว็บไซต์นี้จะรวมการแจ้งรายชื่อคนโกงจากการซื้อขายทางออนไลน์แล้ว ยังมีรายชื่อการกระทำความผิดตามพระราชบัญญัติว่าด้วยการกระทำความผิดเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ ภัยคุกคามทางไซเบอร์ และอื่นๆอีกด้วย วิธีการใช้งานเว็บไซต์ก็สามารถทำได้ง่ายๆเลยนะคะโดยเลือกก่อนนะคะว่าเราจะเช็คข้อมูลด้วยอะไร อย่างเช่น ชื่อบัญชี หรือว่าเลขที่บัญชีธนาคาร พร้อมเพย์ True Wallet หรือจะเป็น SMS หรือว่าเบอร์โทรก็ได้นะคะ เลือกได้แล้วก็กรอกข้อมูลลงไปที่ช่อง เสร็จแล้วก็กดปุ่มสีเหลืองๆตรงนี้นะคะ ตรวจสอบ ถ้าคนที่เรากำลังโอนเงินไปหาไม่ใช่มิจฉาชีพ สัญลักษณ์และกรอบข้อมูลก็จะเป็นสีเขียว แจ้งว่ายังไม่ได้รับข้อมูลการร้องเรียนของข้อมูลนี้ค่ะ แต่ถ้าบังเอิญคนคนนี้เป็นคนโกง แล้วเราอยากจะแจ้งเบาะแส ไม่อยากให้เพื่อนๆ หรือว่าคนอื่นๆ ต้องตกเป็นเหยื่อ ก็สามารถพิมพ์แจ้งที่ช่องข้อความด้านล่าง ว่าข้อมูลของบุคคลนี้เป็นมิจฉาชีพได้เลยนะคะ ลองไปใช้งานกันดูได้เลย
โจรที่จ้องจะขโมยเงินของเราหรือขโมยข้อมูลส่วนตัวของเราก็จะทำงานได้ยากขึ้น ถ้าเราไม่เปิดโอกาสให้พวกเขาเข้ามาง่ายๆ ไม่ว่าจะเป็นไม่ไปเชื่อมต่อ Wi-Fi สาธารณะมั่วๆ ไม่กดลิงก์มั่วๆ ไม่โหลดแอปนอก store พยายามอัปเดต OS อยู่เสมอ ติดตั้งแอนตี้ไวรัสไว้บนมือถือ แล้วก็คอยระมัดระวังตั้งสติตลอดเวลาที่เห็นข้อความใดๆที่ส่งกันมาทางอินเทอร์เน็ตหรือว่าทางโซเชียล เพียงเท่านี้เราก็จะสามารถช่วยป้องกันตนเองได้ในระดับหนึ่ง เพื่อความปลอดภัยของเงินในกระเป๋าของเรา แล้วก็ความปลอดภัยของตัวเราเองด้วยนะคะ อย่าลืมกดติดตาม subscribe กดกระดิ่งไว้เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ กดเลยกดเลย กดเถิดนะ